บาอาจารย์มาได้ปันที่โน้นที่นี่ สมัยโน้น สมัยครั้ง โน้นละพรรษาอย่างน้อยๆแต่สมัยครั้งไปอยู่กับหลวงปู่ตื้อ ค่อยไปเมื่อกี้เนี่ยไปเจอห้อง เลยถามว่าเป็นห้องใครห้องอาจารย์อุดมเคยมาพัก อาจารย์อุดมก็ อยู่ด้วยกันกับอาตมา พระพรรษานั้นก็ไปจำพรรษาด้วยกัน ที่วัดป่าสันตพลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เพราะขณะ สมัยนั้นครูบาอาจารย์รู้สึกว่ายังครบบริบูรณ์สมบูรณ์มาก หลวงปู่สิม หลวงปู่ตื้อ อาจารย์ชอบ เคยได้อยู่ร่วมกันปฏิบัติธรรมร่วมกัน อยู่กับปู่ตื้อนั้นก็ไม่มีอะไร แต่ท่านก็ ไม่มีอะไรก็มีพิเศษทุกอย่างเลยนะ ถ้าพูดตามหลักแล้วไปอยู่กับหลวงปู่ตื้อไม่เคยได้ ถูหลัง ไม่เคยได้ ผัดผ้าห่มผ้าให้ท่าน รู้สึกว่าท่านสมถะมากปู่ตื้อ ชอบ พูด ถ้าเป็นก็เป็น พระที่เรียกว่าโป้งเป้งตรงไปตรงมา ส่วนหลวงปู่ชอบนั้นก็นิสัยนิ่มๆแต่ท่านพูดอะไรออกมาแล้วไม่ต้องเทศไม่ต้องเทศมาก เทศเพียงคำเดียวสองคำ ก็พอแล้ว เพราะท่านรู้จุดของเรา เรียกว่าจุดอ่อน เหมือนกับครั้งพุทธกาล ที่ พระพุทธเจ้าจะไปโปรดองค์ไหน ท่านก็ดูก่อน ใกล้จะสว่างท่านก็ดูว่าคนนั้นคนนี้ ควรจะไปโปรดเอา ท่านก็ไป ก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน เร็วมาก ส่วนสมัยปัจจุบันนี้ การประพฤติปฏิบัติหรือการสร้างคุณงามความดีนั้น ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม คณะมาเห็นสัตโตศรัทธาญาติโยมชาวกรุงเทพแล้ว ก็ดีอกดีใจนะ พูดถึงเรื่อง ข้าวน้ำโภชนาอาหารเรียกว่าสัปปายะ อาหารละสัปปายะ อันนี้เยอะมากเลย ถ้าไปงานไหน ลานเสียงธรรมรามคำแหง จะเป็นโน้นอะไรชลบุรี กว่าจะได้ฉันก็ เป็นชั่วโมง แต่บางองค์ท่านก็ ให้พร เสร็จ ท่านก็ฉันไปเรื่อยๆฉันไป กว่าจากนั้นก็เสร็จพอดี อันนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัยของท่าน ตอนเช้าญาติโยมก็มีการให้ข้าวต้มข้าวอะไรโอ้สมบูรณ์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  ฉันแล้วก็ สัปปายะละหารสัปปายะ บุคละสัปปายะทีนี้ บุคคล ก็มันเป็นของธรรมดานะโยมนะ จะเงียบกิ๊บมันไม่ได้ ท่านไป อาจารย์ไปภูลังกา วัดอาจารย์หมีเข้าไปวันนั้น ถ้าไม่พูดกันช้อนจะแตะกันก็ไม่ได้เอ๊ะอาตมาว่า มันก็ทำได้ เพราะคนก็ไม่เยอะ สถานที่ก็เหมาะสม ท่านอยู่ภูลังกาเป็นพระที่ยัง อายุพรรษาอย่างน้อยประมาณ20นี่แหละ ท่านเคร่งพอสมควรล่ะ ได้มีนายพลนายอะไรไปบวชด้วยพวก ถ้าไม่ถึงเดือนท่านมาบวชให้ เป็นพระ จะต้องได้อเสียสาหัง ขานนาคได้ บริบูรณ์สมบูรณ์ การบวชนาคนี้ปัจจุบันนี่โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็เถระสมาคมก็ให้อย่างน้อย15 วัน ที่นี่บังเอิญ ลูกโยมที่เนี่ย ลูกโยมไปลา เอ้าอาจารย์ยังอยู่ ลา15 วัน ก็ท่องเอสหังไป5 วันแล้วเหลือ10 วัน ก็บวชให้ อันนี้เรียกว่าการบวช บางวัด ท่าน อุปัชฌาย์นี่ท่านต้องแน่นอนจริงๆนะ ผิดตัวหนึ่งก็ไม่ได้ แต่ว่าอักขระวิบัติ ถ้าอักขระวิบัติแล้วก็ ไม่บริบูรณ์สมบูรณ์ การบวช แต่ ก็มีเสียบ้างได้บ้างนะคุณโยมนะ คืออนุโลมผ่อนปลนบ้าง บางทีมันจำเป็นก็ ยัง10 วันอย่างนี้ก็บวชให้ พอโยมปนเข้าวัดเข้าวา ก็เอาศรัทธาญาติโยมเอาไว้ เพราะศาสนาจะอยู่ได้นั้นก็เพราะญาติเพราะโยม ที่ได้ช่วยกันทนุบำรุง ทนุบำรุงศาสนาจึงเจริญมาได้ ตราบเท่าทุกวันนี้ เรียกว่าการบวช บุคคล มันไปถึงการบวชแล้ว บุคคล โยมในกรุงเทพนะก็มีศีลอยู่แล้วแหละ ศีลห้าศีลแปด ส่วนมากก็ศีลห้าเป็นนิจศีล เช้านี้ท่านเจ้าคุณก็ให้ศีลห้า ญาติโยมไม่ต้องอะไรละ ปฏิบัติศีลห้าได้ สวรรค์ไม่ต้องถามถึงละ ได้ศีลห้าบริสุทธิ์มันได้ไม่เป็นไง เพราะการกระทำคุณงามความดีนั้น ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา ทำเวลาไหนก็ได้เวลานั้น อย่างญาติโยมมาในวันนี้ก็มาทำบุญ เป็นโอกาสอันดีบางคนก็อุตส่าห์ ตื่นแต่เช้าตีสามก็มี ตีสามอุตส่าห์มารอมาอะไร ใส่บาตรพระ อาตมาก็บางงานก็ บิณฑบาตสุดสาย แต่งานนี้ท่านเจ้าคุณเหลี่ยมบอกว่าไม่ต้องไปก็ได้นั่งอยู่นี่แหละ ญาติโยมจะมาใส่เองก็เลยนั่ง เรียกว่าสถานที่เสนาสนะอาหารสัปปายะ ธรรมะก็เพียงแต่มีศีลห้าก็โอเคแล้ว ส่วนการไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนานั้น ก็แล้วแต่โอกาส อย่างญาติโยมมันมีภาระธุระมาก ญาติโยมในกรุงเทพนะ จะไปทำการทำงาน บางทีก็กลับมาค่ำ ก็มีเวลาน้อยๆก็ทำเวลาน้อยๆให้เป็นประโยชน์ เรียกว่า หลังจากมาจากทำกิจการงานก็ชำระร่างกายเรียบร้อยก็เข้าห้องพระ ไหว้พระสวดมนต์อย่างน้อยๆก็นั่งประมาณสัก5 นาที ปล่อยอารมณ์ เพราะคนเรามันมีอารมณ์ มันมีอิทธารมณ์อนิฏฐารมณ์ อารมณ์ที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง มันเปลี่ยนอยู่อย่างนี้เรียกว่าโลกธรรม โลกธรรม8คนเรามาอยู่กับโลกธรรม8ลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทา เสื่อมลาภเสื่อมยศ มันมีอยู่อย่างนี้ ทุกคนก็ไปไม่พ้น เราอยู่ในโลกอันนี้มีอันนี้ แต่เราสำคัญอยู่ที่จิต จิตของเราก็อย่าไป ปล่อยวาง เหมือนกับน้ำค้างอยู่ในใบบัว มันก็กลิ้งไปกลิ้งมา มันไม่ติดใบบัวนะ ฉันใด พวกท่านทั้งหลาย ก็ทำจิตใจของพวกท่านให้เป็นใบบัวเหมือนกับน้ำอย่างนั้นแหละ คือมันมีความสุขความทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทา อะไรไม่มีในโลก อาตมาก็ขอถามหลายงานแล้วอันนี้ให้การบ้าน ที่ไม่มีในโลกนะ ก็ไปคิดเอาเอง มีทุกคนนั่นแหละ อาตมาก็โดน พระพุทธเจ้าก็ยังถูกเหมือนกัน ขนาดดีขณะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังถูก ญาติโยมคนที่ มีความดีประพฤติความดีบางทีก็ไปเร็วอารมณ์หนักๆเข้า ก็คิดเราไม่ได้ทำอะไร แต่มันอาจจะมี ฉะนั้น การทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องนึกถึงใจเขาใจเรามันจะเป็นอย่างไร เราจะอยู่ร่วมกันได้ก็เพราะมี เมตตาซึ่งกันและกัน ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ อย่างสมัยปัจจุบันนี้ยิ่งแล้วจะต้องมีความเมตตาซึ่งกันและกันเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ท่านว่าอย่างนี้โลกจะอยู่ได้เพราะเมตตาธรรม ฉะนั้นธรรม มันมีอยู่ตลอดสายทางเลย มรรคผลนิพพานก็ไม่ได้ไปไหน ธรรมก็อยู่นี่ ยังอยู่นี่ ถ้าท่านปฏิบัติไปเห็นไป ท่านจะร้องโอ๋เลยอ๋อเลยมันเป็นอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะสิ่งมหัศจรรย์ เกิดขึ้นในจิตในใจของท่าน สมัยก่อนการสื่อไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ สื่อด้วยจิตใจ อะไรจะเร็วทั้งจิตใจไม่มีชวนะ ชวนะของจิตนี่มันเร็วมากเลย แป๊บแป๊บ ถึงสกลนครแล้วแป๊บแป๊บ ถึงกรุงเทพมันเร็วจริงๆเร็วกว่าจรวด เร็วกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นการรักษาจิตเป็นความดี ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมีสติ อย่างภาวนาอย่างนี้ต้องมีสติการภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ บางคนทำไมมันนานอาจารย์ บางคนมันก็นาน เพราะเราไม่มีอุปนิสัย เราไม่ได้สร้างไว้ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้มาก แต่ชาติปางก่อน มาชาตินี้ ถ้าเป็นอันนั้นก็มาคลาดมาไถใหม่มันก็ธรรมดาคุณโยม มันก็หนักบ้าง แต่พยายามทำไปอดทนไป วิริเยทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ความเพียร ถ้าไม่มีความเพียรแล้วก็ไปไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ใช้ความเพียรเหมือนกัน กว่าที่ท่านจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็ตั้ง6 ปี แต่ก่อนยิ่งไม่มีครูบาอาจารย์ ถึงได้ เห็นธรรม ฉะนั้นผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นตถาคต อันนี้ท่านตรัสเอาไว้แล้วพระองค์ท่านเมื่อท่านเห็นแล้ว ท่านก็คิด ขึ้นในใจท่านโอ้ ธรรมที่ตรัสรู้นี้เป็นของ ยากมาก แต่ถ้ามาคิดอีกในหนึ่งก็มีเมตตา คนที่บางๆก็มี คือจะได้ตรัสรู้เร็วก็มีช้าก็มี เหมือนดอกบัวสี่เหล่านั่นแหละ ดอกพ่นน้ำถูกแสงอาทิตย์ก็ไป เหนือน้ำนิดหน่อยพรุ่งนี้ อยู่ใต้น้ำลงไปก็ เรื่อยๆเรียกว่าบัวสี่เหล่า ตอน เป็นภักษาของป่าและเต่านั้น ก็มีอีกพวกหนึ่ง แต่พวกเรา จะเป็นพวกไหนจะเป็นเนยทะปนมะ แล้วแต่จะคิดเอาอันนี้นะ ผู้พอแนะนำได้พวกเราก็ไปได้มาได้ ฟังเทศได้รู้เรื่อง คนเราบางคนก็ว่า บาปไม่มีบุญไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเอ๊ะอันนี้มันคิดผิดไป ตายแล้ว ไม่ได้เกิดอีก มันคิดผิด บาปมีสวรรค์มีบุญมี นรกมี ถ้าอย่างนั้นวันนี้วันพรุ่งนี้มีไหมมี คืนนี้มีไหมมี มันมีอยู่อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันหมุนกันไปอยู่อย่างนี้ เรียกว่า อนิจจัง เราเกิดขึ้นมาแล้วมาเจออันนี้ เจออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้ในอันนี้แหละ อริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ท่านก็ตรัสรู้ตรงนี้ ท่านเห็นตรงนี้ ท่านแสวงหาตั้ง6 ปี ถึงจะได้เป็นพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนคุณงามความดีนั้นก็ยัง มีอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ ถ้าใครทำดีก็ยังได้ดีอยู่เหมือนเดิมทำชั่วก็ได้ชั่วอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ทำไปแล้วอย่าไปสงสัย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เราทำดีทำไว้นี้ดีดีกว่าวันพรุ่งนี้ ทำพรุ่งนี้ มันก็เป็นการประมาทไปเรื่อยๆคนเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่าประมาท ในชีวิต ชีวิตนี้เป็นของมีค่ามากเลยคนเรา ไม่เหมือนกับ ถ้าเปรียบไปแล้วเหมือนวัวควายเขากินเขากินอะไร ส่วนพวกเรานั้น เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรติดตามไป เอาบาปกับบุญนี่แหละติดตามไปบุญกุศล เรียกว่าเราพากันมารักษาศีลห้า โดยให้ทาน แล้วก็รักษาศีล แล้วก็เจริญเมตตาภาวนา เป็นครั้งสุดท้าย การเจริญเมตตาภาวนานั้นก็แล้วแต่โอกาส อันควร จะทำวันไหนเวลาไหนก็ได้ มันเป็นอากาลิโกไม่ต้องอ้างกาลอ้างเวลา เพราะวันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิตก็หมดไปหมดไป อย่างอาตมานี่ก็ ป่าเข้าไป83 ปีแล้ว ก็ไป เพื่อนๆกันไปเยอะที่ยังอยู่ก็รุ่นเดียวกันอาจารย์ศูนย์ มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่ ที่ท่านเคยปฏิบัติธรรมนั่นก็เคยอยู่กับอาจารย์ตื้ออย่างที่อาตมาได้ว่านั่นแหละ อาจารย์ตื้อนั้นท่านจะ เทศทุกวันทุกวัน ท่านประเทศไปอย่างอื่นเทศใส่ธาตุสี่ขันธ์ห้า ดินน้ำไฟลม เอาในนี้ศีลห้าก็เข้าแข้งเข้าหาแขนสองขาสองหัวหนึ่ง นี่แหละศีลห้า รักษาอะไรรักษากายรักษาวาจา กายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ วาจาไม่กล่าวความเท็จความหยาบความเพ้อเจ้อเรียกว่ารักษาศีล ใจหนึ่ง ทำใจให้เป็นหนึ่งเรียกว่าภาวนา เมื่อจิตของเราบริสุทธิ์แล้ว ใจของเราก็ย่อม บริสุทธิ์ง่ายนั่งก็ง่าย ภาวนาก็ เร็วเป็นเร็ว ฉะนั้นถึงแม้ยังไงยังไงจึงอย่าไปท้อถอยมัน เราทำไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ได้ทำไป ภาวนาไปอย่าลืมบริกรรมพุทโธพุทโธหรือแล้วแต่อะไร ญาติโยมจะ ถนัด พูดง่ายๆถนัด พอใจ พอใจ เรามาหาอะไรเรามาหาความสุขนะนี่ มาหาความสุขความสุขมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ถามตัวเองอยู่ที่ความพอใจ เงินมีเยอะๆ โอ้มันก็คิดทุกข์เหมือนกันนะบางทีนะจะไปไหนให้ไหนให้ใคร น่าคิดนะ บางคนก็เสียสละ ให้ทาน คิดดีนะ คนแก่แล้ว ไม่รู้จะเอาไปไหน ยายจะให้ทาน อย่างอาตมานี่แหละไปอันนั้นไปเชียงใหม่ ก็เกี่ยวกับทองคำนะ ถ้าพูดไปแล้วก็ <laughs> อาตมากำลังสร้างเจดีย์ กำลังสร้างเจดีย์ก็ถึงประมาณสัก ขณะนี้ก็ 80% ก็ยังไม่แล้วดีคือทำไปเรื่อยๆเพราะบารมีก็ยังไม่มีเหมือนกับ บางท่านบางองค์บางท่านบางองค์นั้น ถึงแม้อายุพรรษาท่านน้อย แต่บารมีท่านมีมาก ญาติโยมท่านก็เยอะ ท่านอะไรทำอะไรรู้สึกว่าง่ายนิดเดียวสั่งพัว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  ส่วนอาตมานั้นก็ไปทำไปทีละเล็กละน้อย อย่างมากรุงเทพนี่ก็ได้ไปบ้าง ขึ้นไปก็ไป จ่ายค่าช่างอะไรนี่แหละ เดี๋ยวนี้ก็ทำอยู่ทำไปเรื่อยๆกำลังติด ประตูหน้าต่างจิตพวกนี้แหละชุมประตู สมัยนี้มันค่าช่างกับค่าอันนี้มันแพงนะโยมนะ ค่าช่างแพงกว่าค่าอุปกรณ์ มันจะต้องได้หาให้เขาถ้าไม่มีปัจจัยให้เขาเขาก็ไม่ทำให้เรา ฉะนั้นจะต้องอาศัย ปัจจัยเป็นเครื่องอันนี้ ฉะนั้น คณะสัตยาญาติโยมคนไหน จะร่วมบริจาคสร้างเจดีย์ ก็ขอ แบ่งบุญแล้วแต่คน5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่ อย่าไปติว่าเงินน้อยนะ เงินนี้เงินบาทเดียวนะมีคุณค่ามากนะ ขาดบาทขาดล้านขาดบาทขาดหมื่นขาดบาท ขาด แสนนะ ยิ่งปัจจุบันนี้เศรษฐกิจมันเป็นยังไงอาตมาก็รู้ดีก็ไม่เลยอยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะปีนี้ก็โดนอะไรหนักๆอยู่มาก็ทางโน้น อาตมาลงมากรุงเทพโอ้ขึ้นรถมา ตามปกติมาเครื่องวันนี้มารถวันวานนี้ เห็นบางที่แห้งแล้งบางที่ก็ฝนตกมันแล้งจริงๆนะปีนี้นะ แล้งมากเลย ข้าวตายเห็นเขาผูกวัวผูกควายกินก็น่าสงสารข้าว บางทีก็มีเขื่อนน้ำอย่างที่บ้านอาตมา มีเขื่อนน้ำอูนแต่น้ำอูนมันก็ไม่มี ปล่อยไปก็ไม่ถึงกัน ปล่อยไปทางละ7 วัน ทางคนโน้นได้บ้างคนนี้ได้บ้าง ก็แบ่งเบากันไปเพราะน้ำมันน้อย ปีนี้น้ำให้นาคตัวเดียว ข้าวเสีย9ได้1เอาคิดดูก็แล้วกัน คุณโยมมันจะขนาดไหน ความ อะไรอาจจะเกิดมีขึ้นแต่ไม่เป็นไรเมืองไทย ยังไม่ขาดยังไม่แล้งน้ำใจ ยังมีการ ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา และอนุเคราะห์สงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คิดว่า คงจะไม่ถึงกับประเทศบางประเทศ อินเดียก็เห็นมาแล้วหลายหมื่นหลายพันหลาย อันนั้นคน ได้ข่าวว่าอาตมาก็ได้ข่าวเนียนมาเปิดให้ฟังมันตาย 20,000 วันนี้อาจารย์ โอ้ทำไมมันตายเยอะนักเนาะ อินเดียอาตมาก็ไป6 ครั้ง ปีกายก็ไปภาวนาอยู่5 วัน ปีนี้ก็ไปภาวนาอยู่10 วัน ไปภาวนาตอนเช้าก็ตี 5เข้าไปก็สวดมนต์ สวดมนต์ก็นั่งภาวนาบ้างนิดหน่อย 7 โมงเช้าก็ออกมาที่พัก ตอนเย็นก็เข้าไปบ่าย 4 ทุ่ม 1ออก ทุกวันทุกวันนะอากาศมันก็หนาวบ้างนะ ส่วนเรื่องเสียงนั้นเราก็ปล่อยวางนะ เสียงเขาเสียงเราก็ถือว่าเป็นความสงบสงัด ตอนจะมาก็ได้ขึ้นไป ทาทององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาจารย์เลื่อน ท่านได้เป็นผู้นำก็ได้ขึ้นไปทาทองจนได้สำเร็จอันนี้ก็ดีใจภูมิใจ ที่ได้เกิดมาครั้งหนึ่ง ได้ไปเห็นที่ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดมาก็เพิ่มความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสขึ้นจริงๆส่วนปีต่อไป ก็อายุก็แก่ อะไรก็แก่ก็ไปก็อาจจะไม่ได้ไป ฉะนั้นขอให้พวกท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต เพราะวันคืนเดือนปีนั้นไม่ได้รอเรา วันคืนผ่านไป นาทีเป็นวินาทีเป็นนาทีนาทีเป็นชั่วโมง มันไปเรื่อยๆมันไม่ได้หยุด หมุนเข็มนาฬิกามันก็ไปเรื่อย ไม่ได้หยุด อย่าไปมาความตายของเราเป็นของที่ไม่แน่นอน วันนี้เห็นหน้ากัน พรุ่งนี้ก็อาจไม่เห็นหน้ากัน ฉะนั้นขอให้พวกท่านทั้งหลาย พากันตั้งอกตั้งใจสร้างคุณงามความดี แต่ทำไมไม่ตั้งนะโมและพูดแค่นี้เพราะไม่ใช่อันนั้นหรอกให้ว่า คุณงามความดีสร้างทานสร้างศีล สร้างภาวนาให้เกิดให้มีขึ้นในตนของตน ให้ทุกคนเป็นผู้มีความโชคดีปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ <laughs> ไม่ได้เทศแล้วไม่ตั้งนะโม เพราะเทศไม่เป็น เทศไม่เป็น โยมยังเยอะเนาะ เงียบอยู่โอ้ มูลนิธิเนี่ยอาตมามาครั้งแรกนะ มา อาจารย์มหาบัว วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์เนาะ ญาติโยมไม่ได้ไป ทำงานเนาะ ก็ยังดี ก็จะจำบางคนก็จะอะไร ภาวนาจำศีลอยู่ที่นี่